อรุณสวัสดิ์พบกันยามเช้าครับพี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุคนครับผม ครับผมมื้อนี้ก็พบกันกับคนหลงทางเส้นเก่าเส้นเดิมครับผมยามเช้าครับผม มื้อนี้ก็จะพา พี่น้องๆลุงป้า อา เอฟ ซี ทั้งหลายออกมายามบ่วงหนูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปยามบ่วงหนูก็มาส้ม ส้มเพิ่น พืชผัก ไม้ผล แล้วก็มีไม้ประดับนำ ครับผม ลูก หักกับ ญาติๆเพื่อนร่วมบ้านกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นทำปลูก ไม้ผลไม้ประดับไว้ ครับผม เพิ่นก็ซ้ำส่งลูกค้าครับ ตอนบ้างก็มีพี่น้อง เพิ่นตอน นี่ครับผม ตัวนี้เพิ่นจะบ่เอาแล้วมั้งออกรากเลย นี่ครับ เพิ่นใส่ไอ้ ฝอยมะพร้าวกุยมะพร้าวพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ใส่ตอนแล้ว ไม้ประดับ ไม้ผล พุทราก็ ต้นเล็กนิดเดียว <laughs> เอ้ยพี่น้อง ต้นเล็กนิดเดียวก็ออก ออกหมากพี่น้องเอ้ย ครับผมเพิ่นก็อาจจะไปส่งลูกค้าเด้นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้ หลายอยู่เบี้ยผักต้นกล้าครับพี่น้อง ครับผม กำลังจะงอกงาม พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นกองแกบเพิ่นสั่งมาไว้ถ้า เพาะซ้ำปลูก เลาะมันจะเข้ากันพี่น้องเอ้ยจังพยายามบ่วงหนูเนาะ การเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย เออเบี้ยหยังกำลังขึ้นงามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเป็นต้นไม้อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ก็แปลกจักว่าชื่อว่าหยังก็บ่รู้คือกัน มีแต่เบี้ยงามๆเลยพี่น้องเอ้ย กำลังงามแต่ว่าสายพันธุ์ไหนมันหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ หลายคือกันพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นแหล่ง เป็นแหล่งน้ำครับผม ใส่ไดโวปั๊มขึ้นมา ดึงขึ้นมารดน้ำพี่น้อง ตรงนั้นเพิ่นกำลังวางใหม่พี่น้องนะ กำลังวางใหม่ โอ้หลากหลายหลากสีพร้อมพี่น้องเอ้ย สวยงาม นี่ก็มี ล็อกนี่ก็ ต้นกล้ากำลัง กำลังกำลังแตกพี่น้อง เบี้ยอ่อนกำลังแตกเบี้ยอ่อน แหล่งน้ำก็มีตลอดปีพี่น้องพอได้สูบรดน้ำตลอดปีละเพราะว่าสายนี้ก็ น้ำ จะบกก็น้ำคลองมาเติมได้พี่น้อง จะมีคลองใส่ไก่คลองซอยคลองหยังมา แต่น้ำบ่ขาดดอกพี่น้องเอ้ย อยู่เขตตำบลลำพานนี่ก็น้ำอุดมสมบูรณ์ดี ดีมากๆเลยล่ะ นี่ก็เพิ่นจะกวักใส่กระถางเลยเนาะ ผสม ขุยมะพร้าวแล้วก็แกบ เอาลงกระถางใหม่ครับเพิ่นกำลังรดน้ำอยู่ ซุมนี้สิเอาไปส่งลูกค้าบ่แม่ล้าน
เออ
โอ้
เพราะว่าเลยหดสวนแต่เช้า
เออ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 
เด็กน้อยว่าสิออกมาแพ็คดอก
เออ พอเห็นมันงามก็เลยมาถ่ายลง YouTube กันนะว่า เออ
รอดบ่เป็นหยัง ไปเอาเลยหดสวน
เออ
ว่าเด็กน้อยสิมาเฮ็ดแพ็คอันนี้ส่ง
พูด เด็กน้อยเขาไปขายกุ้งอยู่บ่ละมื้อนี่ลืมถามมันว่างั้น
จักลืมข่อยกับท่านถามอยู่ข่อยตื่นขึ้นข่อยมาหดสวนเลย
บ่ เออเออข้อยพยายามบ่วงหนูกันบัดนี้ <laughs> ไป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 ย่างย่างย่างมันสิเหยียบลูกมันสิเหยียบ ไปพี่น้องบัดนี้ มาพยายามบ่วงหนูนำกันครับบัดนี้จะมีตัวมีแต้มบ่เช้านี้ ก็ผมก็ใส่แซ่ไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ยามมื้อคืนนี่ผมก็บ่ได้ออกมาดอก ก็เลยว่าเออสร้างมันเถอะตัวใด ขาดก็ปล่อยไปตัวใดบ่ขาดก็เอา เทื่อมันสุกมันหมานเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นรุ่นเป็นส้นนำกันครับผมจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า หลังแรกเป็นจั่งใดหลังแรกบ่แหกหมานเลยตัวนี้ โอ้ มื้อนี้กลับมายามฝั่งนี้ไปพี่น้องเอ้ย เก็บกู้เลย บ่มีหยัง แต่ว่าหนูก็หลายอยู่ดอกมันบ่อึดทางไป โอ้ ไม่มีอะไรเลย มีตัวมีแต้มบ่ แต่ว่าถ้าอ้อยกองเขาก็จะพอได้อยู่ดอกพี่น้อง หนูก็ น่าจะเริ่มลงเหลือหลายอยู่ดอก หลังนี้ก็บ่มีมาสู้เลยพี่น้อง ปกติเหมือนเดิม ทางตรงนี้แหละที่มันขาดเมื่อวานนี่ บ่มาเลย <laughs> เข็ดหลาบเลยมั้ง ขาดไปเรื่องหมาเอาไปก็บ่จักพี่น้องเอ้ย หมาก็หลายอยู่นี่ โอ้มื้อนี้หลังเก่าก็ต่ำไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเก่าพี่น้อง โอ้ยรูดจนหมด บ้าหนูตัวนี้มาเก่งแท้พี่น้อง มาตัว มึงเนี่ยมาทว่างเพิ่นไปแปลนเอิดเติดพี่น้องเอ้ย ต่ำอีกคือเก่า รูดหมดพี่น้องพุ่น โอ้เก่งเก่งเก่ง เซียนขนาดเลยเนาะรู้จักหลบหลีกขนาดเลย สิทธิ์นี้จังบ่เที่ยวพี่น้อง โอ้ เนาะตัวนี้ เฮ็ดหน้าปังละกำลังตีดิน ว่านว่านเปียกว่านตุ่มพี่น้องน้ำคลองก็มา ได้หลายวันแล้วล่ะ พวกจะพวกว่านก้อนกับว่านแห้งพี่น้องก็ออกดีอยู่มันดินมันซุ่มอยู่ ฮะ เสียงหยังล่ะ ฮะ หนูบ่หั่น ฮะคือเต้นควบๆไปบ้างนี่ ไปล่ะ โอ้ กระโดดป่าไม้น่วมๆมาเลยตรงนั้น ครับพี่น้องพยายามบ่วงหนูก็บ่ได้จักตัวดอกพี่น้อง มื้อนี้ บ่หมานเลยบ่มีหนูมาซุ่นบ่วงจักหลัง ปกติเหมือนเดิมทุกหลังเลยพี่น้อง ก็เก็บกู้แล้วล่ะ ครับผม ก็มาเดินส้มเบี้ย กาเบี้ยไม้ก่อนพี่น้อง อ้าคือสวยงามแต่เพิ่นนี่ บื้ย มันน่ารักแต่ว่า เออตัวนี้เคยเห็นอยู่เรื่อยอยู่ดอกนี่เพิ่นนี่ด่างๆนี่ แต่วันนี้ก็จะเพิ่งเห็นพี่น้องสวยงามมากเลย นี่ เพิ่นนี่ก็สวยคือกันพี่น้อง สวยงามมากๆเลย แต่มันปลูกเล่นโดมแต่กับบริกางมุ้งกางอย่างพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คนหลงทางสามก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามมารับชม มาให้กำลังใจ ก็มอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม คนหลงทางก็ บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้หรอกพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง